ภาวะครรภ์เป็นพิษคือภาวะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ค่ะ ร่วมกับมีภาวะอื่นๆร่วมกัน เช่น ภาวะที่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะ มีค่าการทำงานของตับหรือไตที่ผิดปกติไปค่ะ คนที่มีความเสี่ยงสูงสำหรับครรภ์เป็นพิษได้แก่ คนที่มีประวัติเดิมเคยมีครรภ์เป็นพิษมาก่อน มีความดันโลหิตสูงก่อนการตั้งครรภ์ โรคเบาหวาน โรคไต โรค เอส แอล อี ค่ะ รวมไปถึงคนที่มีภาวะครรภ์แฝด คนที่มีภาวะความเสี่ยงสูงควรได้รับยาแอสไพรินเพื่อป้องกันภาวะครรภ์เป็นพิษค่ะ สำหรับปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่สัมพันธ์กับภาวะครรภ์เป็นพิษนะคะ เช่น มารดาตั้งครรภ์แรกค่ะ มารดาอายุมากกว่าเท่ากับ สามสิบห้า ปี มีค่า บี เอ็ม ไอ ก่อนการตั้งครรภ์มากกว่า สามสิบ ค่ะ หรือมีประวัติที่ครอบครัวมีเรื่องของภาวะครรภ์เป็นพิษ สำหรับคุณแม่ที่มีความสงสัยนะคะ สามารถเข้ามารับการปรึกษากับสูตินรีแพทย์เพื่อประเมินความเสี่ยง และรับยาแอสไพรินเพื่อป้องกันภาวะครรภ์เป็นพิษค่ะ